บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาคมในหัวข้อเรื่อง วางใจการรู้ล่วงหน้าของพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่สอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองและ ข้อที่เจ็ดถึงข้อสิบสองนะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่สอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองและ ข้อที่เจ็ดถึงข้อสิบสอง ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระเยซูได้ทรงบังเกิดที่เมืองเบธเลเฮมแคว้นยูเดียในรัชกาลของกษัตริย์เฮโรด ภายหลังมีพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกมายังกรุงเยรูซาเล็มถามว่า กุมารผู้ที่บังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหน เราได้เห็นดาวของท่านปรากฏขึ้น เราจึงมาหวังจะนมัสการท่าน แล้วเฮโรดจึงเชิญพวกโหราจารย์เข้ามาเป็นการลับ ถามเขาได้ความถ้วนถี่ถึงเวลาที่ดาวนั้นได้ปรากฏขึ้น แล้วท่าน ได้ให้พวกโหราจารย์ไปยังบ้านเบธเลเฮมสั่งว่า จงไปค้นหากุมารนั้นเถิด เมื่อพบแล้วจงกลับมาแจ้งแก่เราเพื่อเราจะได้ไปนมัสการท่านด้วย โหราจารย์เหล่านั้นจึงไปตามรับสั่ง และดาวซึ่งเขาได้เห็นเมื่อปรากฏขึ้นนั้นก็ได้นำหน้าเขาไปจนมาหยุดอยู่เหนือสถานที่ที่กุมารอยู่นั้น เมื่อพวกโหราจารย์ได้เห็นดาวนั้นแล้ว ก็มีความยินดียิ่งนักครั้นเข้าไปในเรือนก็พบกุมารกับนางมารีมารดาจึงกราบถวายนมัสการกุมารนั้น แล้วเปิดหีบหยิบทรัพย์ของเขา ออกมาถวายแก่กุมารเป็นเครื่องบรรณาการคือทองคำกำยานและมดยอบ แล้วพวกโหราจารย์ได้ยินคำเตือนในความฝัน ไม่ให้กลับไปเฝ้าเฮโรดเขาจึงกลับไปยังเมืองของตนทางอื่น ในขณะที่เรากำลังขับรถเดินทางอยู่บนท้องถนน แล้วก็สังเกตว่าเรากำลังไปยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย สามีของฉันสังเกตว่าระบบนำทางของ จี พี เอส จู่ๆก็ดูผิดปกติไป หลังจากที่เราขับเข้าไปบนทางหลวงสี่เลน ที่ดูน่าจะถูกต้อง เราถูกนำทางให้ขับออกไปวิ่งบนถนนเลนเดียว ซึ่งเป็นถนนสายรอง ขนานกับทางหลวง สามีของฉันกล่าวว่าผมก็แค่เชื่อมั่น แดนกล่าวโดยไม่ได้คิดถึงเรื่องความล่าช้าใดๆ แต่หลังจากผ่านไปประมาณ สิบหก กิโลเมตร การจราจรบนทางหลวงที่อยู่ข้างๆ เริ่มชะลอตัวจนเกือบจะหยุดนิ่ง เพราะมีการก่อสร้างใหญ่ แล้วถนนสายรองล่ะ ด้วยการจราจรที่เบาบางกว่า ทำให้ทางโล่งไปถึงจุดหมายของเรา แดนยังได้กล่าวว่า ผมไม่สามารถเห็นทางข้างหน้าได้ แต่ จี พี เอส มองเห็น หรืออาจจะเหมือนกับที่เรามองเห็นตรงกันว่าพระเจ้าทรงมองเห็นเช่นกัน เมื่อพระเจ้าทรงรู้ว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไร พระองค์ทรงเปลี่ยนเส้นทางผ่านความฝันแก่พวกโหราจารย์ผู้ซึ่งมาจากทิศตะวันออกเพื่อนมัสการพระเยซูผู้บังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติ กษัตริย์เฮโรดเป็นกังวลกับข่าวเรื่องกษัตริย์คู่แข่ง พระองค์จึงลวงพวกโหราจารย์ให้ไปยังบ้านเบธเลเฮมโดยสั่งว่าจงไปค้นหากุมารนั้นเถิดเมื่อพบแล้วจงกลับมาแจ้งกับเรา เพื่อเราจะได้ไปนมัสการท่านด้วย แต่ด้วยคำเตือนในความฝัน พวกโหราจารย์ไม่ได้กลับไปเฝ้าเฮโรดดังนั้นเขาจึงกลับไปยังเมืองของตนทางอื่น พระเจ้าจะทรงนำย่างเท้าของเราเช่นเดียวกัน เมื่อเราเดินบนทางหลวงแห่งชีวิต เราไว้วางใจได้ว่าพระองค์ทรงเห็นเหตุการณ์ภายหน้าและยังคงมั่นใจได้ว่าพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเราราบรื่นเมื่อเรายอมรับการทรงนำของพระองค์ สำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูว่า ขอให้คุณได้นึกถึงช่วงเวลาที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนทิศทางชีวิตของคุณ และ ผลลัพธ์เป็นอย่างไรเมื่อคุณวางใจในพระองค์ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูรอบรู้ในทุกสิ่งพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งหลายมองไม่เห็นหนทางข้างหน้าหรืออนาคตวันข้างหน้า ข้าแต่พระเจ้า แต่พระองค์ทรงสัพพัญญูรอบรู้ในทุกสิ่งขอทรงโปรดประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงทิศทางนั้นมาจากพระองค์และขอทรงนำให้เราเดินไปอย่างถูกต้องตามพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้าจึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ นะครับถ้าคุณผู้ฟังก็ได้มีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้พบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ทางจะคดเคี้ยวสักแค่ไหน ขอเดินต่อไป ในทางพระองค์ เขาสูงแค่ไหน ข้ามทะเลลึกเท่าไร ให้พระองค์คอยจับ มือฉันไป สิ่งใดที่พระเจ้ากำหนดไว้ แม้ยากแค่ไหน ฉันก็จะทำ เมฆที่มืดดำจะไม่ทำให้ท้อใจ เพราะรู้ว่าพระองค์นำฉันไป เส้นทางที่เจอ มันอาจไม่สวยงามต้องเจอขวากหน้ำและอันตรายแต่ฉันวางใจ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ จะยากสักแค่ไหน สุดท้ายจะเกิดผล ที่งดงาม สิ่งใดที่พระเจ้ากำหนดไว้ ฉันก็จะทำแม้ยากเพียงใด เหมือนดังต้นไม้ แต่งกิ่งใบให้สูงใหญ่ จะขอให้พระองค์นำฉันไป เส้นทางที่เจอ มันอาจไม่สวยงามต้องเจอ ขวากน้ำและอันตรายแต่ฉันวางใจ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ที่ยากสักแค่ไหน สุดท้ายจะเกิดผล ที่งดงามแม้ทางที่เจอ มันอาจไม่สวยงามต้องเจอขวากน้ำและอันตรายแต่ฉันวางใจ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ที่ยากสักแค่ไหน สุดท้ายจะเกิดผล ที่งดงามที่ยากสักแค่ไหน แต่ฉันจะผ่านไป ด้วยพระองค์